สวัสดีครับผมก็วันนี้ ไม่ได้มาขัดรองเท้าเลยแต่ยังไงนะครับวันนี้ก็ จะมา ขอพรนะครับก็ พอดีว่าได้ยินมาว่า มี ถ้า จะพูดยังไงดีก็ มีเทพองค์หนึ่งอะครับที่ ประทานพรเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ พระองค์ท่านนั้นคือพระตรีมูรตินะครับก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการไหว้พระตรีมูรตินะครับ แบบฉบับของผมนะครับก็คือตัวผมอะอยู่อยุธยาใช่ไหมแล้วก็ช่วงที่อัดคลิปเนี่ยก็คือว่าติดโควิดนะครับไม่สะดวกในการเดินทางไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็จะมาไหว้ที่หอพักนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับก็จะมารีวิวนะครับว่า ผมจะไหว้พระตรีมูรติเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่า ของที่ผมเตรียมมาไหว้พระองค์ท่านมีอะไรบ้างไปดูเลยครับ ครับก็อันดับแรกนะครับก็คือดอกกุหลาบจำนวน9ดอกนะครับอันนี้เป็นดอกกุหลาบสีแดงเนาะผมไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อเช้านะครับก็ใส่ขวดไว้แล้วนะครับแล้วก็มีเทียนสีแดงนะครับ1คู่นะครับอันนี้ตาม ที่เขาแนะนำครับแล้วก็ธูปแดงจำนวน9ดอกนะครับธูปแดงนี้ก็ซื้อตลาดมาเหมือนกันครับเป็นแบบนี้ครับอันนี้เป็นธูปแดง9ดอกนะครับหาซื้อได้ตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อีกอย่างนึงก็คือไฟแช็กครับอันนี้เอาไว้จุดไหว้องค์พระตรีนะครับก็ เดี๋ยวผมจะทำการไหว้องค์พระตรีในเวลา สามทุ่มครึ่ง นะครับแล้วก็ จะขอพรเกี่ยวกับด้านของร้านครับก็คือผมจะจด รายละเอียดของ ผู้หญิงที่ต้องการครับลงในกระดาษแผ่นนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะฮะแต่ขอไม่เปิดเผยนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอมูฟไป สามทุ่มครึ่ง เลยนะครับแล้วก็จะมาดูว่า มี ขั้นตอนการไหว้อย่างไรบ้างนะครับอ้อลืมบอกไป น้ำแดงครับอีกอย่างหนึ่งขออภัยครับลืมแนะนำนะครับน้ำแดงนะครับ ก็จริงๆเนี่ยน้ำแดงนี่เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ขอให้เป็นน้ำแดงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอมูฟไป สามทุ่มครึ่ง ดีกว่าทุกคน อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็ใครที่สะดวกเดินทางที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็มีคนแนะนำมานะครับว่าให้ใส่เสื้อสีแดงนะครับหรือถ้าไม่มีเสื้อสีแดงก็สีอะไรก็ได้ครับที่เป็นสีสุภาพแบบสีแบบสดชื่นสดชื่นนะครับผมก็ แนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมก็ไม่มีเสื้อแดงนะฮะเสื้อแดงก็หาไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะใส่เป็น เสื้อขาวแล้วกันเนาะอาจจะมีคลิปแดงบ้างนะครับผมก็แบบให้ดูสะอาดสะอาดหน่อยนะฮะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำสักครู่นะครับแล้วก็มาเจอกันตอน สามทุ่มครึ่ง นะทุกคน ครับผมตอนนี้ก็เวลา 20:45 น.นะครับผมตื่นเต้นมากครับ ก็ใกล้เวลาแล้วนะฮะอันนี้ก็เมื่อกี้มีเพิ่มมาอีกชิ้นนะครับก็คือนมนะครับผมเลือกเป็นนมจืดนะครับ ก็เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วเนี่ยผมจะนำเครื่องสักการะนะครับออกไปตั้งบริเวณด้านหน้าห้องพักนะครับแล้วก็จะทำการไหว้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีก็คือไหว้เสร็จแล้วนะครับผมขออนุญาตไม่ถ่ายตอนที่ กำลังทำการสักการะบูชานะครับเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ก็รอ เวลานะครับอีก 15 นาที นะครับ ก็เดี๋ยว ได้เวลาแล้วเดี๋ยว เจอกันครับผม
नमो नमः श्री ब्रह्म विष्णु महेश। नमो नमः श्री ब्रह्म विष्णु महेश। एक जग सृष्टा एक जग पालक, एक जग सृष्टा एक जग पालक, और एक करें जग शेष। नमो नमः नमो नमः श्री ब्रह्म विष्णु महेश। नमो नमः नमो नमः श्री ब्रह्म विष्णु महेश।
ผมก็ขอพรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาปักธูปกัน อันนี้ปักข้างธูปที่ไหว้พระพิฆเนศเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยครับ สาธุ ก็เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นครับก็นำกระดาษที่เขียนคำขอนะครับเนบ ไว้กับดอกกุหลาบนะครับ เสียวร่วงนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผมก็ จะสมหวังหรือไม่ก็ต้องดูนะครับว่า ขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมของเราทั้งสองที่ทำกันมานะครับ แต่ว่าตัวผมก็ศรัทธาองค์พระตรีมูรติมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอคุยกันข้างในดีกว่าครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ พิธี การไหว้พระตรีมูรติของผมนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เรียบง่ายนะครับ ผมไม่มีอะไรเลยก็ ช่วงที่ขอก็ มุ่งมั่นมากนะครับอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับ เพราะว่าตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าก็ขอไว้ตามที่ใจปรารถนาว่าเราอยากได้ผู้หญิง แบบนี้แบบนี้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ แนะนำว่าไม่ควรจะเอ่ยชื่อผู้หญิงที่เราแอบชอบนะครับ หรือต้องการนะครับเพราะว่าจะเป็นเชิงการบังคับมากเกินไปนะครับ ผมก็ตามนั้นนะครับก็คืออธิษฐานแบบสเปคผู้หญิงที่ชอบนะครับก็คือระบุให้ละเอียดนะครับ เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าถ้าหากว่าระบุไม่ละเอียดจะได้แบบขาดๆเกินๆนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่าผมจะสมหวังหรือไม่อย่างไรนะครับ ถึงยังไงก็ผมก็ยังศรัทธาองค์พระตรีมูรติมากนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ก็คือ เทพองค์นี้แบบ ท่านจะช่วยแบบปัดเป่าทุกสุข ทุกโศกโรคภัยอย่างเงี้ยครับออกไปนะครับจากมนุษยชาตินะครับ ก็เดี๋ยวมาเราติดตามกันใน EP ต่อไปนะกันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกดไลค์ครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะติดตามไม่ติดตามก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าก็สำหรับผมก็รู้สึก โล่งขึ้นมากครับก็คืออุ่นใจมากครับคือเราได้ทำตามที่เราแบบปรารถนาแล้วนะครับผมก็คือผมอยากไปไหว้ที่เซ็นทรัลเวิลด์มากแต่อย่างที่บอกว่าติด เรื่องโควิดนะครับ ผมยังไม่ได้เป็นโควิดนะ ทุกคนจะเข้าใจผิดนะ ผมไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แต่ว่ามันติดโควิดเหตุการณ์ก็คือแบบในปัจจุบันเนี้ยครับ เรายังไม่รู้หรอกว่าเชื้อมันจะแพร่กระจายได้ไปอีกนานเท่าไหร่นะครับ ผมก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม ก็ช่วงนี้ไปไหนมาไหนนะครับ อย่าลืมปิดแมสนะครับผม ป้องกันตัวเองนะครับผม แล้วก็เจอกันต่อไปนะครับ หากสมหวังนะครับ จะมีอีก1 EP นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรักของผมนะครับ แล้วก็คือแบบเกี่ยวกับการขอพรพระตรีมูรติเนี่ยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม ถ้าว่างๆ เดี๋ยวมาขัดรองเท้าอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้ว เจอกัน
नमो नमः श्री ब्रह्म विष्णु महेश।